สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ rung record นะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำจัดสวนถาดนะคะ ด้วยต้นกระบองเพชรนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ เลือกต้นที่ชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลองจัดใส่ถ้วยชามอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้แล้ว ให้มีค่า ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรามี หินภูเขาไฟอยู่นะคะ เราเอาไว้ใส่ตู้ปลา ตอนนี้เราไม่ได้เลี้ยงปลาแล้ว เราก็เลยเอามาใส่ไว้ที่ก้นกระถางนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ว่าถ้าเราจัดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ลองเลือกต้นไม้ใส่ดูนะคะ ใส่ดินค่ะ ดินที่เรานำมาใช้นะคะ ก็จะเป็นดินที่ใช้สำหรับปลูกแคคตัสนะคะ ก็จะมีขายถุงละ ยี่สิบห้า บาท อ่า ที่ร้านขายต้นไม้นะคะ เริ่มจากต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกใช้ต้นนี้นะคะ โอ้ย โอ้ย หนามตำ อุ้ยเพื่อนๆ นี้ ต้นนี้ นี่กระบองเพชรที่เราซื้อมาในถ้วยนี้นะคะ เอาจริงๆเราไม่รู้จักสักชนิดเลยนะคะ ก็คือไปเดินเลือกว่า อันไหนที่ <laughs> เอามาจัดแล้วคิดว่าชอบ คิดว่าสวยก็ซื้อมาเลย แล้วเราก็เดี๋ยวเอาสีเขียวใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะมาโรยหินกรวดกันนะคะ ใส่ปูด้านบนนะคะ เรามีอันนี้เราสั่งซื้อมาจากทางออนไลน์นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การจัดสวนหิน เอ้ย ไม่ใช่ สวนกระบองเพชรในถ้วยที่เหลือใช้ของเรานะคะ นี่เป็นไงบ้างคะ การจัดสวนถาดครั้งแรกของเรา <laughs> หน้าตาก็ประมาณนี้ ก็ลากันไปด้วยสวนถาดที่ ทำไมไม่สวยเหมือนที่เขาจัดให้เราดูอะ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆ เขียนเอาเมจิกเขียนได้นะคะ ให้เป็น สัญลักษณ์ว่าจากของเราเองแบบนี้นะคะ นำไปเป็นของขวัญของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ rung record ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ